สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง MonoManz ครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็มาทำคลิปเกี่ยวกับไอ้เจ้าซื้อซิมเทพยังไงไม่ให้เกลือนั่นเองครับผมสำหรับใครหลายคนที่ติดตามช่องของผมนะผมก็จะพบว่าคอนเทนต์จำนวนไม่น้อยเลยนะผมก็จะพูดเกี่ยวกับซิมเทพนั่นเองนะผมรีวิวซิมเทพเปรียบเทียบซิมเทพอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีหลายคนครับที่ไปซื้อซิมเทพตามที่ผมแนะนำครับ แล้วก็อาจจะมีบางคนน่ะก็อาจจะมีปัญหานะผมว่าเอ้ยทำไมผมซื้อไปมันไม่เห็นดีแบบที่พี่บอกมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือว่ามีปัญหานั่นเองครับผมแต่ว่ามันก็มีหลายคนนะผมที่ซื้อไปแล้วก็ถูกใจแล้วก็ happy กับมันมากๆนั่นเองครับผมซึ่งผมอ่ะก็เป็นคนหนึ่งนะผมที่เป็นคนที่ชอบใช้ซิมเทพมากๆเลยซึ่งซิมสำรองของผมอ่ะซิมมือถือผมมีสองซิมนะไอซิมที่2อ่ะผมจะใช้ซิมเทพยืน base ตลอดเลยเพราะว่ามันประหยัดนั่นเองครับผมหลายคนอาจจะไม่รู้จักซิมเทพนะผมก็คือซิมเทพก็คือซิมรายปีนั่นเองครับที่ค่ายมือถือเขาออกมาว่าเหมือนจะเก็บเงินเราไปก่อนปีนึงอ่ะแล้วก็เอาโปรคุ้มๆมาให้เราเลยแบบนี้นั่นเองครับผมส่วนมากมันก็ได้เน็ตเยอะโทรเยอะอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมแต่ว่ามันก็จะมีหลายคนที่เริ่มบ่นนะผมว่าเอ้ย ทำไมซื้อไปมันนู่นนี่นั่นนี่นั่นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายกันนะผมว่าถ้าเพื่อนๆตัดสินใจจะซื้อซิมเทพยังไงครับไม่ให้มันเกลือหรือว่ามันไม่ให้มันซื้อเสียเปล่าหรือว่าไม่คุ้มค่านั่นเองนะผมซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกก่อนนะผมว่าถ้าใครสนใจอยากจะซื้อซิมเทพก็สามารถกดสั่งซื้อที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆของผมนั่นเองนะผมก่อนที่เราจะมาพูดว่าซื้อซิมเทพยังไงไม่ให้เกลือเดี๋ยวผมก็จะมาแบ่งเป็น4หัวข้อนั่นเองครับผมว่าจะซื้อยังไงนั่นเองนะครับผม หัวข้อที่1ครับก็คือว่าก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อซิมเทพนะครับผมให้ตรวจสอบก่อนนะผมว่าพื้นที่ที่เพื่อนๆต้องการใช้งานซิมเทพอ่ะเครือข่ายของซิมเทพอ่ะมันดีหรือว่าไม่ดียังไงนั่นเองครับผมสำหรับคนอยู่ในเมืองอ่ะไม่ว่าจะเป็นค่าย True Move dtac AIS มันพื้นที่อ่ะมันดีอยู่แล้วเองครับแต่ว่าถ้าใครไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าพื้นที่ห่างไกลอะไรแบบนี้ครับผมเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับผมว่าไอ้พื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่อ่ะหรือว่าไอ้พื้นที่ที่เพื่อนๆใช้งานซิมเทพอ่ะพื้นที่ตรงนั้นอ่ะสัญญาณของค่ายไหนอ่ะมันดีที่สุดเพื่อนๆก็ควรจะซื้อซิมเทพของค่ายนั้นมาใช้นั่นเองครับผมเพื่อที่ว่าที่เขาโฆษณาว่าเน็ตไม่อั้น30 เมกอ่ะสมมุตินะผมถ้าเพื่อนๆไปใช้ตรงนั้นฟุตเป็นซิมที่ของ dtac แต่ dtac ตรงนั้นไม่แรงแต่เพื่อนๆซื้อ dtac ไปใช้ความเร็วที่เพื่อนๆได้มันก็จะไม่ตรงตามกับที่เพื่อนๆคาดหวังแต่ว่าถ้าตรงนั้น True Move แรงเพื่อนๆก็ควรจะไปซื้อ True Move มากกว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ครับผมก็มีเว็บเว็บหนึ่งครับมาแนะนำเพื่อนๆกันนะผมก็คือเว็บนี่ครับ nPro นั่นเองครับผมมันสามารถบอกได้นะผมว่าไอ้เจ้าพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่ครับมันอยู่ครอบคลุมสัญญาณโทรศัพท์แบบไหนนั่นเองนะครับผมนี่เห็นปะไม่ตั้งแต่ 2G 3G 4G 4G Plus แล้วก็ 5G โดยหลักๆครับสมัยนี้นะถ้าเพื่อนๆซื้อซิมเทพมาใช้ให้ดูที่สัญญาณ 4G และ 4G Plus เป็นหลักนั่นเองนะครับผม เพราะว่าสัญญาณตัวนี้จะเป็นสัญญาณที่ทำให้เน็ตของเพื่อนๆแรงและเสถียรนั่นเองครับผม 3G ก็พอได้ครับแต่ 5G ผมว่ามันยังไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมองในภาพรวมนะผมแต่ว่าเพื่อนๆมองจากไอ้เจ้าเว็บนี้โดยคร่าวๆนะครับผมแต่ว่าถ้าจะตัดสินใจซื้อให้มันชัดๆไปเลยทีนึงก็ให้เข้าไปเว็บไซต์ของแต่ละเครือข่ายนั่นเองเพื่อนเพื่อนเห็นปะถ้ามองของ AIS เนี่ยครับเห็นปะสัญญาณมันโอ้โหครอบคลุมแน่นดีมากเลย 5G นี่ครอบคลุมแทบจะทั้งประเทศแหละเห็นปะอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Cat มั่ง เห็นปะ Cat ก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งครับผมเห็นปะ Cat ก็จะมาอยู่ประมาณสัญญาณ 3G 4G หย่อมๆนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น dtac มั่ง อ่ะเห็นปะ dtac ก็จะมีหลากหลายสีเลยเห็นปะจะอาจจะเป็น 4G 4G plus 5G แต่ 5G ยังน้อยนะเห็นปะส่วนมากก็จะเป็น 4G ถึง 4G plus นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู True บ้างเดี๋ยว True จะน้อยใจค่ายหลัก เห็นปะ True นี่ก็ถือว่า 5G เยอะนะครับผมเห็นปะอ่ะเดี๋ยวดู NT อันนึงตัวใหม่ที่หลายคนเขาฮิตกันอ่ะ เพื่อนๆเห็นปะถ้าเป็น NT นี่ 5G แทบจะไม่มีเลยเห็นปะ แล้วก็สัญญาณมันก็จะกระหล่อมกระแหลมหน่อยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับดังนั้นนะผมก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อซิมเทพอะไรก็ดูก่อนนะผมว่าสัญญาณของค่ายมือถือไหนมันดีที่สุดในพื้นที่ที่เพื่อนๆใช้นั่นเองนะครับผมประเด็นที่2ครับก็คือเราใช้งานอย่างไงนั่นเองนะผม ซิมเทพแต่ละตัวครับมันก็จะมีตอบสนองต่อการใช้งานไม่เหมือนกันนะผมสำหรับใครที่ชอบดูวิดีโอใช้เน็ตเยอะๆชอบดู YouTube เป็น TikTok อะไรอย่างนี้ทั้งวันนะผมก็อาจจะเหมาะกับไอ้เจ้าพวกซิมเทพที่มันบอกว่าใช้งานเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดอะไรพวกนี้นั่นเองครับผม มันอาจจะไม่เหมาะกับซิมเทพแบบที่ใช้สายกลางๆครับใช้ Wi-Fi บ้าน Wi-Fi ที่ทำงานผัดกับซิมเทพอะไรแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับซิมเทพสายกลางซึ่งที่เขาจะมักจะโฆษณาว่าแบบนี้ครับ เน็ตสูงสุด100 เมกให้ปริมาณการใช้มา100 จิกอะไรแบบนี้มากกว่านั่นเองครับผมถ้าใครสายกลางอาจจะเหมาะความเร็วแบบเน็ตแบบความเร็วไม่จำกัดแต่ว่าจำกัดปริมาณการใช้มากกว่าแบบนี้นั่นเองครับหรือว่าบางคนครับอาจจะเป็นไรเดอร์หรือว่าเป็น messenger อะไรแบบนี้ครับโทรติดต่อลูกค้าบ่อยก็อาจจะซื้อซิมเทพสายโทรฟรีนั่นเองครับซึ่งมันโทรฟรีได้ไม่จำกัดแต่ว่าตรงส่วนอินเทอร์เน็ตส่วนตรงอื่นๆมันก็อาจจะถูกจำกัดให้มันน้อยลงนั่นเองครับผมดังนั้นครับถ้าเพื่อนๆจะซื้อซิมเทพตัวไหนเพื่อนๆก็ต้องย้อนมาดูว่าการใช้งานของเราเป็นยังไงด้วยนะครับผมทำให้เพื่อนๆซื้อซิมเทพมาแล้วมันตอบโจทย์มันทำให้เราซื้อซิมเทพมาไม่เกลือนั่นเองนะครับผมอย่างต่อมาครับก็คือมาดูว่าซิมเทพบางตัวครับสโลแกนโฆษณาโปรโมชั่นอ่ะมันให้เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าแต่ละค่ายราคาไม่เท่ากันนั่นเองครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือว่าทั้ง3ค่ายครับไม่ว่าจะเป็น True dtac AIS ครับก็จะมีโปรประมาณนี้ครับเช่นเน็ตความเร็วสูงสุด15 เมกเล่นได้100 จิกโทรฟรีในเครือข่ายอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเพื่อนๆจะลองไปดูราคาในแต่ละค่ายราคาทั้ง3ค่ายราคาไม่เท่ากันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มให้ดูก่อนนะผมเห็นป่ะไอโปรคล้ายๆกันเห็นป่ะค่ายแรกซิมเทพธอร์เพื่อนๆเห็นเปล่าเอ่ย เน็ต 15 เมกไม่จำกัด การใช้โทรฟรีทุกค่ายเห็นปะอ่ะอันนี้ 15 เมกเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดู 15 เมกของ dtac มั่งปึ๊บ 15 เมก dtac บอก 15 เมกไม่จำกัดโทรฟรีทุกค่ายเห็นปะราคาเท่าไหร่ อันนี้ 1,800 อันนี้ 1,400 มาดู ais มั่ง 15 เมกแต่ว่าจำกัดเล่นได้แค่100จิกราคาหมดนะผมแต่ราคาเต็มก็จะอยู่ประมาณ 1,800 อ่ะเห็นป่ะผมเพื่อนๆไอ้โปรอะที่เราเขียนโฆษณาแต่ละค่ายอะมันเขียนคล้ายๆกัน แต่ว่าไส้ในไม่เหมือนกันนั่นเองนะผมดังนั้นก่อนเพื่อนๆซื้อเพื่อนๆลองดูครับผมสมมติโปร dtac กับโปร True เขาให้โปรเหมือนกันเลยสมมติให้โปรเหมือนกันเลย แต่ว่า dtac ถูกกว่า True 400 เป็นผมผมเลือก dtac นะ ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองครับ ยิ่งถ้าเราซื้อซิมเทพตัวไหนในราคาถูกที่สุดในโปร และประสิทธิภาพเดียวกันได้ดีที่สุดก็เอาตัวถูกก็ดีกว่านั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนั่นเองครับก็คือช่องทางการซื้อซิมเทพนั่นเองครับผม ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok ทุกที่ครับมีซิมเทพขายหมดเลยนะครับผมซิมเทพขายหมดเลย แล้วจะซื้อที่ไหนอะดีที่สุด ผมก็ต้องตอบว่าซื้อที่มันถูกที่สุดนั่นเองครับผม เพราะว่าร้านที่เราซื้อมันก็เป็นร้านที่ยอดนิยมอยู่แล้วอะแต่เขาขายในทุกแพลตฟอร์มเลย ดังนั้นเราก็ต้องไปซื้อในช่องทางที่ถูกที่สุดนั่นเองครับผม ซึ่งโดยส่วนตัวครับผมจะแนะนำว่าซื้อตอนนี้นะณวันนี้นะผมวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 นะครับผม ช่องทาง Lazada คุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าใครสนใจก็ดูตามลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมจะทิ้งร้านที่มันคุ้มที่สุดไว้ให้อะ ซึ่งถามว่าทำไม Lazada มันคุ้มที่สุดถูกไหมครับผม 1 ส่วนลดของร้านเพื่อนๆได้นะ1ต่อนะผม ต่อมาส่วนลดของแพลตฟอร์มก็คือ Lazada 2 นะ 3 ส่วนลดของเครดิตเงินคืนนะครับผม 4 ส่วนลดของช่องทางการชำระเงิน เช่นถ้าเพื่อนมีบัตรเครดิต ตรงนี้ก็ได้ต่อนะ แล้วก็ 5 มี 5 อีกนะ 5 ก็คือ สามารถรับเงินคืนได้เอาไว้ลดในครั้งถัดไปได้อีก ดังนั้นเพื่อนๆเห็นป่ะว่า Lazada มันลดได้ตั้ง 5 ต่ออะแถมยังส่งฟรีอีกต่างหาก โอ้โห โคตรคุ้มเลยอะดังนั้น Lazada คุ้มค่าที่สุด แต่ว่า Shopee หรือ TikTok ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆชอบ Shopee หรือ TikTok มากกว่าอะไรแบบนี้ แต่ผมชอบ Lazada มากสุดถ้าผมซื้อซิมเทพนะ ลดดีไม่ดีลดไปได้ 30-40% นะถ้าเพื่อนๆใช้ส่วนลดซิมเทพโปรดังนั้นนะผมถ้าใครอยากจะซื้อซิมเทพก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ผ่านลิงก์ด้านล่างของผมได้เลยนะผมก็ถือว่าเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะผมที่อยากจะซื้อซิมเทพมาใช้แล้วไม่เกลือนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะได้รุ่นไหนถ้าอยากให้ผมแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ